สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน มาเข้าสู่ช่องรายการ จันบ่าวลาว 022เด้อ มื้อนี้จันที่ว่า จะมา เก็บหอยเนาะเก็บหอยอยู่หนองน้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ อยู่นี่ อยู่หนองน้ำบ่อนี้เนาะพี่น้องนี่เนาะหนองน้ำ หนองน้ำที่ตัวนี้เนาะเราจะมาเก็บหอยเนาะเดี๋ยวนี้นี่ มันจะเป็นหนองน้ำแต่ว่า มันสิมีหอยหรือบ่มีแน่ที่ว่า ยังบ่ฮู้นะเพราะอาจารย์ก็ปีกายก็มาเทื่อนึง แต่ว่ามาเก็บกับปีกายก็พอได้อยู่แต่ปีนี้นะเขาเจ้า นี่เขาเจ้าขุดอันน่ะดินแล้วก็ที่ว่าเขาเจ้าไปทอกบอนดินจัดสรรเนาะมันเป็นขุมเป็นบวกเบิดละพี่น้องเนาะ ปีกายมันก็จะบ่เป็นจังซี่ทางนี้ก็เลยเขาเจ้าจะเฮ็ดเป็น ตาฝั่งสูงๆแล้วก็เฮ็ดสองฝั่งเนาะอันนี้จะเป็นคลองน้ำเนาะน้ำนี่มันมาแต่ไสนะอาจารย์ก็บ่ได้ฮู้เด้อว่าฮู้แต่ปีกายเขาเจ้าพามาล่ะว่าบ่อนนี้มีหอยหลาย หอยกีบบ่หอยจูบบ่หรือว่าหอยนาบ่มีหลายว่าซั่น เดี๋ยวนี้มีแต่พานี่ มากับลูกสบายดีเด้
สบายด
สบายดี
ี
สบายดีทุกคน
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 โดย เจ้าสบายดีเนาะเดี๋ยวนี้เนี่ยจะลงไปก่อนเนาะเดี๋ยวนี้ลงไปเก็บเบิ่งว่ามีบ่มีหรือบ่มีติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปย่างมาตามตะฟังก็ได้ บ่เลิกเนาะเลิกอยู่แต่ว่า มันสิมีหอยบ่ พี่น้องหอย หอยปะโค หอยกี้อ้าว
อยากลงไป
มันเป็นฟองเป็นหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้มันจะเป็นห้าเมื่อพี่น้องเอ้ย สวกเบิ่งก่อน
พระเจ้าเรียกไทยมันไปจิตเก่งเสมอ
เจ้าทิ่มไม้แล้วก็หอยยังบ่อยู่นี่นะ ตัดเลยเด้อ ไอ้ยังลึกได้ โอ้ลึกๆไอ้ น้องหอยกี้หอยปักเป้าพี่น้อง หอยกีบนี่อยู่หอยกีบ กีบหอยกีบนี่ หอยก็ยื้อเอา ไอ้นี่หอยกีบหมดนะ
ว่า
หอยกีบนี่หลายอยู่ มันอยู่ตามตะฟังนี่
อืม
หอยอันนะ มันสุกใส่กระบอกให้ลงมา โอ้ยดู
เรียกมันไปล้างตีนก่อน แค่มันนะ
ไปมาเบิ่งดู ไปไป หอยหอยพี่น้องหอย หอยจูบหอยจูบ
น้ำมันเท
โอ้หนาวพี่น้อง
นี่หอยนะเด้วันนั้น บุ้งบุ้ง บุ้ง หอยกี้ไม่ใช่เหรออีโฟนี่หอยกี้บ่มี อีโฟคิดว่ามี บุ้งใส่ละ เอาคิดตรงมา นั่นเลย ลาใส่เลยนะครับ ลาใส่เลย ลาดเลย ไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นอะไรนะครับดูว่าลาดลาดลาดเลยนะครับ
คิดไว้ก่อนเด้อ
กล้องดูกล้องมันไม่ ได้เลย ก็สบาย
หอยเฮานี่ หอยกุ้นจู้ปีนี้บ่หลายพี่น้องไอ้นี่ นี่น่ะแม่นี่ แม่นหอยกี้หอยกีพี่น้องมีหลายอยู่นี่นะ เนี่ยไปเก็บต่อก่อนพี่น้องสิเก็บไปอยู่ทึ่งนี่ก่อนพี่น้องไงเนาะ ฮะ
พ่ออยู่ที่มีน้ำนะ
มีบ่มีน้ำเด้อ ซอกเบิ่ง หอยกีบมีหลายหอยกีบเนี่ย
ไม่เอาไปเกี่ยวกัน
คอยลูบเอาลูบเอา
ให้เขารูปบุกก็ได้เนาะ นี่วันนี้น้ำอุ่นเว้ย
นี่พี่น้อง นี่ นั่นนะ
ย่อยจี้มันหนุ่ม
หอยกีบ พี่น้อง
มันได้บลึกกว่า
อยากยินหน่อยนึงเนาะ
เดี๋ยว
<laughs> ยินเดี๋ยวน้ำท่วม
มันมีหนาม
ลูบไปลูบมามันก็ได้ ฮะ ได้ปะ
เดี๋ยว
เอ้ เอา เอ้พี่น้องเอ้ ได้ละ ได้ปะ <laughs> งุ้มไปเบิ่งเลย ได้อีกแล้วนี่ หอยกีบ ปีกายนี่มีหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าปีนี้เขาเจ้ามาขุดแล้วก็เอาดินถมแล้วก็คือว่า บ่ค่อยที่ว่าอยากมีปานใด แต่ช่วงนี้ก็
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้ววะ โอ้
นี่
เฮงเฮงเฮงมานมานมาน
ได้อีกแล้ว
ได้แล้ว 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 เออ
ฮะ
ฮะ ใส่ เออ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่
ลืมบ่
เลิกก็ระวังมันเลิกได้ อ้าวพี่น้อง หอยหนูบักใหญ่ๆ นี่ เอากลับมาใส่ในบ่เหลือละ โอ้ บ่ฮอดกินอยู่แถวนี้ มันมาเก็บกินหอยหมดนี่นะ น้อยหลายบ่ต้องเอาละ น้อยหลายนี่ญาติมัน บ่เอา ปะให้มันเกิดลูกใหม่
หอยกีบน้อย
หอยจูบหอยก้นแหลมไปทางใดหมดปีนี้นี่
เอา
ปีกายน่ะบ่อ้ายได้เฮามาบักหลายเลยเนาะ ปีกายเนาะ
แอบเอาขึ้น แต่มันตาย
เพราะไอ้อ้วนได้มา
น้ำมันขึ้นใส่ดูดิ
เออ
นี่
นี่ ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง หอยกีบ หอยกีบพี่น้อง หามด้วยได้บ่หาม
บ่ได้
บ่ได้ หาไปเว้ย หอยหยังเกาะ หอยปากกว้างเหรอ
หอยก้นแหลม
หอยก้นแหลมวะ เอา หอยก้นแหลมก็เอา
นี่ได้หอยก้นแหลม นี่
คลองนี่มัน คลองนี่พี่น้องมันจะเป็นคลองยาวลงไปเลยเนาะ แต่ปลาน่ะ ที่ว่าจันก็บ่ได้มาหาเบิ่ง มีแต่มาเก็บหอยปีกายกับปีนี้
นี่
นี่นะ นี่หอยกีบนี่นะ เออ โอเค โอ้ ตัวใหญ่เว้ย อ๋อ คัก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  นี่ พี่น้องได้แล้วเนี่ย ได้หลายแล้วพี่น้อง เห็นไหมเนี่ย เนาะ อยากกินเป๊ปซี่บ่
ยาก
อ๋อ ยากเนาะ
โดย
ขอบใจ FC ก่อนเถอะนะ
ขอบใ
ขอบใจ FC ก่อนเลย เอ้า เพิ่นก็อยากกินมื้อนี้ เก็บหอยหนาวหลายพี่น้องเอ้ย เอา ขอบใจ
ขอบใจ ขอบใจ
ขอบใจซั่น เอาพี่น้อง บัดนี้นะ เฮาก็การเก็บหอยของเฮาก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้นะ นี่ ได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย นะ ได้ส่ำนี้ เป็นส่วนหลายแม่นเป็นแต่หอย หอยกีบหมด หอยก้นแหลมก็บ่มี หอยปากกว้างก็บ่มี หอยนานะ เพราะเขาเจ้ามาถมหมดแล้วก็ที่ว่าบ่ค่อยมีปานใดละ นี่เนาะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ แต่มื้อหน้าเฮาสิมาอีกรอบหนึ่งเบิ่ง สิได้กินบ่ ก็ส่ำนี้ก็พอกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ การซอกหากินอยู่แบบพื้นบ้านของพวกเฮา มีหยังก็หาไปเรื่อยๆ พี่น้องเนาะ ใช้ชีวิตแบบพื้นบ้าน ว่าจันก็มาไกลเด้พี่น้องเอ้ย นะ เอา อันนี้นะเนาะ ขอลาพี่ลาน้องก่อนเนาะ ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ก่อนที่ว่าจะไปติดตามรับชมเนาะ ขอกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจันบ่าวลาว 022 เด้อเนาะ ที่จะกลับไปเฮือนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ว่าจากเฮือนเฮานี่ไปฮอดอยู่พู้นก็ประมาณ 4-5 กิโลเมตรเด้อพี่น้องเนาะ เอาส่ำนี้ก่อน ไว้กัน พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
บาย
บ๊ายบาย บันทึกแล้ว